เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยฮะวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Call of Duty นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นโหมดใหม่นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วผมเล่น ห้าวี ห้า กับ สิบวี สิบ ไปแล้ว ซึ่งโหมดใหม่ก็คือโหมดนี้นี่แหละ ซึ่งท่านผู้ชมคงอาจจะยังไม่รู้ว่าโหมดนี้คือโหมดอะไร ซึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมก็รู้เอง ผมจะเข้าไปก่อน ซึ่งครั้งนี้ผมจะมาเล่นแค่ตาเดียวนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า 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 อืม เดี๋ยว โอเค นั้นมันตอนนี้ผมมาหนึ่งสองสามสี่ห้า ตรงอันที่หนึ่งต้องไปตรงที่เครื่องบินพัง โอเค ผมจะใช้ปืนไหนดี ปืนนี้ก็ได้ โอ้โห มีแมงมุม มีอะไรนะปลาหมึกสีเหลืองอยู่นะครับ ปืนนี้ ผมติดปลาหมึกสีเหลืองไว้อยู่ อืมโอเคเพื่อนเรียบเลยเรียบเลยเพื่อน แค่นี้ก็รอ เฮ้ย อืม อืมสุดยอดจังหวะนี้เทพทูเฮ้ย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 อืมระเบิด อืมจังหวะนี้ไม่เทพเยอะขนาดนั้น อืมก็เพราะว่าคลิปนี้ผมที่อืมก็ไม่ค่อยจะพูดเท่าไหร่นะคลิปนี้ก็เพราะว่า ใช่เหนื่อยเอือใช้ปืน sniper ดีกว่า กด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  เออ ตูม ระเบิด จังหวะนี้ต้องเรียบแถบเลย จังหวะนั้นฝั่งนั้นยังได้ศูนย์อยู่ เราต้องเดินไปตรงนี้ อืมกดผิด เอาเอาเอากดผิดกดผิด เอือรู้สึกว่าไม่น่าเล่น snipe เลยผมยิ่งเล่น snipe ไม่เก่งอยู่ใช้ปืนนี้ก็แล้วกัน ผมต้องลองเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆ สะสมปืนเยอะนะครับ จังหวะนี้ สะสมปืนเยอะ ชึบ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 อืมร้องไห้ไปหนึ่งทีจังหวะนี้ วางกับดักไว้โอ้ยหุ่นยนต์ผมเกลียดหุ่นยนต์ตัวนี้มากๆเลย ไม่เป็นไร ไม่เฟี้ยงเฟี้ยง เออ จังหวะนี้ได้ธนูมาแล้ว โอ้ ถ้าเกิดใครมานี่คือโดนทับหัวแตกไปแล้วมั้งจังหวะนี้ เออ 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 อย่า อย่า เอ้ยใครยิงใครยิง ยิงทำไมคะ อืม ไม่ทันแล้ว ทำไมฝั่งนั้นมันยังได้ศูนย์อยู่เลยครับท่านผู้ชม ฝั่งนั้นเกือบ ไม่เลือกเลยเหรอฝั่งนั้นไม่ยอมทำอะไรเลยสุดยอด ฝั่งนั้นก็สุดยอดเลย โอเคฝั่งนั้นได้สามแล้ว ถือว่ายังดีอยู่ ว่าเขาว่าฝั่งนั้นได้เยอะนิดนึง เป็นอะไรคะจังหวะนี้ เอื้อ โอ้มีคนใช้หุ่นยนต์ที่ผม ผมไม่น่าวางหุ่นยนต์ทิ้งไว้เลยมีคนแอบใช้ อืมใจหนึ่ง เออหุ่นยนต์ยักษ์สุดยอด แต่ยังไงก็ยังไม่เป็นไร เพราะยังไงผมก็หยุดหุ่นยนต์ยักษ์ได้นี่ไงได้หุ่นยนต์ยักษ์มาอีกแล้ว เอื้อ หุ่นยนต์ยักษ์ฆ่าผมอีกแล้ว ผมล้มบ่อยแล้ว ใช่ผมล้มมาสามครั้งแล้ว จังหวะนี้ผมจะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ด้วย มาอีกแล้วไงหุ่นยนต์ยักษ์เอือ หุ่นยนต์ยักษ์มันมาอีกแล้ว ผมใช้เอง มาหุ่นยนต์ยักษ์สองคนสุดยอด เอื้อ โอ้โห ยังใช้ไม่ถึงไหนเลยก็ตายก่อน ไม่เป็นไร เอาคืนสมใจก่อนเลย เออ เป็นคนธรรมดาก็ดีอยู่แล้ว อืม เติมกระสุนก่อนเติมกระสุนก่อน โอ้ยขี้เกียจตามมาก วิ่งหนีเก่งนะเราเนี่ยเอาจรวดไปกินเลยหนึ่งที จังหวะนี้ คิดว่าข้ามีอะไรดอกพวกแกเหรอ ข้ามีน้อยเลย โอ้ อยา แย่แล้วไง ไม่ต้องกลับไปตรงนั้น โอเค ซึ่ง นี่แน่แตกหนึ่ง ใช้ธนูเลย จังหวะนี้ต้องใช้อาวุธเทพ โอเค ไปเป็นบอดี้การ์ดให้ดีกว่า นี่นะ โอ้ย รู้สึกว่าเราโดนไฟคอก อืม เดี๋ยวมาดิ มาดิ ยิงรถระเบิดก่อนเลย รถนี้ก็เลยระเบิด ทำลายข้าวของก่อน ผมชอบ เวลาผมเล่นเกมนี้ผมชอบทำลายข้าวของมากๆเลยเกมนี้ เอือแบตจะหมด จบคลิปนี้คือต้อง อ้าว ทำปืนนั่งพังก่อน เอื้อ ล้มบ่อยไปหน่อย แต่ยังไงก็ได้เป็น เอ็ม วี พี อยู่ดี ใช่ ผมดูจากตรงนี้ ผมฆ่ายี่สิบแปดคนละ เออ เก่งมากเพื่อน ทำงานกันเป็นทีมมากๆ มาดิ เออ ใครยิงอ่ะ ใครยิงอ่ะ เพียง airdrop ไม่ เอือ หน้าพอดี ครั้งนี้ ใช้เป็น เอ็ม วี พี ใช่ ธนู ธนู ผมใช้ธนู สุดยอด ธนูผมโหดเกิน อือฮึ โอเค ผมได้สี่สอง หนึ่งหกหนึ่ง จังหวะนี้เลเวลแปดสิบเก้าแล้ว เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ ผมทำคลิปเกมนี้อีกก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยครับ แล้วเดี๋ยวมาทำเกมนี้อีก สวัสดีครับ